แต่ว่ามันก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงของจันทรุปราคาด้วยนะแต่ว่าเราสามารถที่จะมองเห็นดวงจันทร์เป็นเหมือนแบบสีแดงอาจจะไม่ใช่แดงอิดซึ่งตรงนั้นน่ะเขาวิเคราะห์กันว่าที่เราเห็นว่าดวงจันทร์มันเป็นสีแดงอ่ะมันเกิดจากฝุ่นอืเรื่องของฝุ่นในการกระเจิงแสงออกไปจนเหลือแค่แสงที่มีความยาวคลื่นเป็นสีแดงเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้จริงจริงก็อาจจะเห็นดวงจันทร์สีเลือดได้บ่อยขึ้นโดยไม่ต้องรอช่วงปรากฏการณ์

รายการอวากาศคาดไม่ถึง EP นี้นะคะอยากชวนทุกคนไปสำรวจบนดวงจันทร์ซึ่งถ้าย้อนกลับไปใน EP ที่1ิบค่ะเราพาทุกคนไปสำรวจบนพื้นดวงจันทร์กันมาแล้วแหละว,ว่ามันมีอะไรบ้างแต่ว่า EP นี้เนี่ยไม่ได้จะพาไปเหยียบบนดวงจันทร์นะแต่ว่าจะพาทุกคนไปเงี่ยนมองบนดวงจันทร์ค่ะถามกอนกับพัตเตอร์ก่อนว่ามองดวงจันทร์ครั้งล่าสุดเห็นเป็นสีอะไรหรือว่าเมื่อไหร่เมื่อวานเห็นไหมเมื่อวานเห็นอยู่ตอนกลับบ้าน้วแบบไปมองไปดีแล้ว เป็นดวงจันทร์เสี้ยวครับจริงๆตอนที่ผมเห็นเนี่ยก็สีอ๊อขาวนวลอยู่เพราะว่าอยู่เลยขึ้นมาอยู่กลางท้องฟ้านี่ระดับหนึ่งแล้วก็เลยแบบเห็นเป็นสีขาวๆแต่ก็มีแบบผ่านกลุ่มเมฆอะไรอย่างนี้ครับแอบเห็นยากอยู่เหมือนกันเราพัตเตอร์ลหรอะ,ะของผมถ้าเมื่อวานฝนตกคับมองไม่เห็นครั้งล่าสุดอะ่ะครั้งล่าสุดสักครั้งล่าสุดเลยอะ่ะจริงๆแล้วก็เป็นพระจันทร์ปกตินี่แหละไม่ได้แบบเต็มดวงนะก็จะเป็นเสี้ยวๆเท่าที่เห็นแต่ว่าจริงๆแล้วพอมานึกถึงการมองพระจันทร์ที่นิวบอก มันนึกถึงหลายมูดเหมือนกันนะแบบครั้งที่แบบเห็นเป็นพระจันยิ้มอเห็นเป็นสีเหลืองพระจันเต็มดวงที่แบบว่าเป็นวันพระนะครับหรือว่าล่าสุด ที่เป็นพระจันทร์สีเลือดเมื่อวันที่7กันยายนที่ผ่านมาสะได้มากที่กรุงเทพมองไม่เห็นครับใช่นั่นแหละเราจะเห็นว่าเวลาที่เรามองขึ้นไปบนดวงจันทร์มันมีสีที่หลากหลายแล้วก็แตกต่างอย่างวันที่7กันยายนที่ผ่านมาค่ะมันเป็นวันจันทรุปราคาวันนั้นเนี่ยจะเป็นวันที่ดวงจันทร์มีสีแดงอิดซึ่งแน่นอนคนกรุงเทพมองไม่เห็นแต่ว่าคนเชียงใหม่เนี่ยมองเห็นชัดวันนี้เราเลยอยากชวนคุยกันเรื่องสีของดวงจันทร์นั่นแหละว่าจริงๆแล้วสีของดวงจันทร์มัน คือสีอะไรกันแน่ซึ่งถ้าย้อนกลับไปในช่วงยุคโบราณที่ผ่านมานะคะมันจะมีในเรื่องของทั้งความเชื่อเรื่องของโชคชะตาหรือว่าเรื่องของทวีปต่างๆที่มีความเชื่อเรื่องดวงจันทร์แตกต่างกันวันนี้เราทั้ง3มคนก็เลยหยิบยกเรื่องของความเชื่อหรือว่าวัฒนธรรมมาเล่าให้ฟังแล้วก็อยากให้กรเนี่ยช่วยวิเคราะห์ในเชิงของวิทยาศาสตร์ว่าดวงจันทร์ในสีต่างๆสีแดงสีเหลืองหรือสีขานวนวลอะจริงๆแล้วทำไมมันถึงเป็นสีนั้น รหรือว่าจริงๆแล้วดวงจันทร์มันคือสีอะไรกันแน่ซึ่งเดี๋ยวนิวขอเล่าก่อนว่าวันนี้นิวเตรียมสีอะไรมาคือของนิวเนี่ยจะเป็นสีแดงค่ะก็คือหยิบยกจากจันทรุปราคามาเล่าให้ฟังแหละซึ่งจริงๆดวงจันทร์สีแดงอะคะ่ะถ้าเราเคยดูซีรีส์หรือว่าเคยดูหนังอะเราจะเห็นว่าเมื่อไรก็ตามที่ฉากหนังมันกลายเป็นเหมือนแบบภาพ ดวงจันทร์สีแดงขึ้นมาแล้วก็จะมีเหมือนแบบเมฆจางๆแล้วก็มีสมมติมีหมาป่าเห่าหอหลืออะไรเงี้ยมันจะบอกถึงรังร้ายหรือบอกถึงการทําพิธีอะไรก็ไม่รู้อะที่มันแบบลึกลับมากๆเลยซึ่งจริงๆพอพูดถึงดวงจันทร์สีแดงอะมันมีความเชื่อที่แตกต่างกันนย,ยกตัวอย่างของประเทศไทยคะ่ะเขาเชื่อว่าเมื่อไหร่ที่ดวงจันทร์เป็นสีแดงมันคือ ลางร้ายมันอาจจะเกิดภัยพิบัติเกิดขึ้นหรือว่าถ้าเป็นส่วนตัวหน่อยก็คือครอบครัวนั้นอาจจะเหมือนแบบเสียคนใดคนหนึ่งของบ้านไปหรือถ้าของประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างประเทศจีนเขาเชื่อว่ามันคือช่วงเวลาที่มังกรอ่ะกำลังกินดวงจันทร์ทีเนี้ยเขาก็เลยเหมือนใช้วิธีที่ว่าจะทำยังไงให มังกรตัวนี้ไม่กินดวงจันทร์จนหมดก็เลยเกิดการเหมือนแบบตีค้องตีกลองให้มีเสียงที่ดังขึ้นเพื่อขับไล่มังกรไปหรือว่าถ้าเป็นแบบแถบไกลไปเลยอย่างของแถบยุโรปหรือว่าศาสนาคริสเนี่ยเขาเชื่อว่ามันคือสัญ,ญลักษณ์ของไหยนะหรือเป็นคําเตือนจากพระเจ้าที่บอกว่าวันสิ้นโลกอ่ะกำลังจะมาถึงแล้วเนี่ยหลายๆทวีบหรือว่าหลายๆวัฒนธรรมกำลัง<อ>จะบอกว่า ดวงจันทร์สีแดงในอดีตกาลมันคือเรื่องของความโชคร้ายหรือว่ารางร้ายหรือว่าการบอกเหตุที่มันแบบไม่ค่อยดีนักวันนี้เลยอยากตั้งต้นอย่างนี้ก่อนว่าจริงๆแล้วทําไมดวงจันทร์มันถึงกลายเป็นสีแดงในวันสันทรุราคาอ่ะแล้วเข้าใจว่าความเชื่อที่ มันกลายเป็นฝั่งของเรื่องโชคลายส,ส่วนใหญ่นะไม่แน่ใจเกี่ยวไหมอาจจะเป็นเพราะเรื่องเรื่องของสีสีแดงาจะาคล้ายกับสีของเลือดหรือเปล่าหรือว่าคือจริงๆผมว่าในเชิงความเชื่อเราย้อนกลับไปในอดีตนะฮะในยุคที่แบบเราไม่ได้มีการทํานาย่วงหน้าได้ว่าวัาวนไหนที่ดวงจันทร์จื่ในเงามืดของโลกแล้วแบบเอาอยู่ดีทออ้องฟ้าออกดวงจันทร์ค่อยๆหายไปแล้วอยู่ดีขึ้นสีแดงมา มันก็ดูแบบเหมือนเป็นรางบอกเหตุดูแบบเอออยู่ดีมีคําเตือนมีอะไรมาหรือปเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการที่ดวงจันทร์เป็นสีแดงไม่ได้เป็นเพราะเหตุการณ์เดือดเนือธรรมชาติอะไรนะฮะเป็นการเรียงตัวระหว่างดวงอาทิตย์โลกและดวงจันทร์ในสภาวะว่าสามะถูกเนี่ยครับเราเรียนกันมาว่าดวงจันทร์โคจรรอบโลกใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนใช่ไหมตามหลักแล้วมันก็ควรจะมีวันที่ดวงอาทิตย์โลกและดวงจันทร์อยู่ในแนวเป็นเส้นตรงเดียวกัน แล้วก็แบบอ่ะเกิดเป็นจันทรุปราคาเต็มดวงซึ่งเ<ม>อจันทรุปราคาเนี่ยแปลว่าโลกมาอยู่ตรงกลางระหว่างดวงทิศและดวงจันทร์ดวงจันทร์เข้าไปอยู่ในเงามืดของโลกซึ่งในระหว่างที่ดวงจันทร์เข้าไปอยู่ในเงามืดของโลกเนี่ยครับแสงจากด,ดวงทิศก็ส่องมายังโลกอยู่เหมือนกันส่องมายังโลกปกติเลย แล้วโลกของเรามีชัมมน้นบรรยากาศนะฮะซึ่งชัมมน้นบรรยากาศของโลกเนี่ยเป็นตัวที่ใช้ในการทั้งกระเจิงและหักเหแสงเอาเป็นพื้นฐานเลยแสงจะดวงทิศจะเป็นแสงสีขาวซึ่งประกอบด้วยสเปกตรัมตัวสีรุ้งอย่างที่เราเคยเห็นในห้องเรียนนะว่ามีสีม่วงสีครามน้ําเงินเขียวเหลยอยืองแสดแดงแสงสีม่วงในน้ําเงินเนี่ยครับมันจะเป็นแสงที่พลังงานสูงมีความยาวคลื่นที่สั้นพอความยาวคลื่นสั้นเนี่ย แปลว่ามันไปชนกับอนุภาคมนบรรยากาศโลกชนกับไนโตรเจนออกซิเจนก็โดนกระเจิงออกไปการกระเจิงแบบนี้เนี่ยก็เป็นผลทําให้เราเห็นท้องฟ้าเป็นสีฟ้าด้วยนะฮะเรียกว่าเลอรีแคทเทอริงนะฮะถ,ถ้าจำในห้องเรียนกันได้แล้วก็เป็นหลักการเดียวกับที่คนตาสีฟ้าเนี่ยเห็นว่าตาเขาเป็นสีฟ้าไม่ใช่เพราะว่าเขามีตัวของเม็ดสีฟ้าอยู่ในตา แต่เพราะการกระเจิงแสงด้วยหลักการเดียวกันอย่างนี้เลยนะฮะพอแสงสีฟ้าถูกกระเจิงไปมันจะเหลือแค่แสงที่มีความยาวมากที่สุดอ,อย่างแสงสีแดงและก็สีส้มเนี่ยครับที่ส่องผ่านบรรยากาศโลกไปได้ไปหักเหตก,ตกอยู่บนพื้นผิวของดวงจันทร์คือดวงจันทร์ไม่มีแสงสว่างในตัวเองนะครับถ้าไม่เจอแสงอาทิตย์มันก็จะมืดแต่ในตอนที่เกิดจันทรุปราคาเต็มดวงเนี่ยมันได้รับแสงสีแดงที่หักเหจากบรรยากาศโลก ตกไปถึงบนนั้นดังนั้นถ้ามีคนอยู่บนพื้นผิวดวงจันทร์ณนะตอนที่เกิดเหตุการณ์ดัึงกล่าวอะครับเขาจะเห็นพื้นผิวค่อยๆเปลี่ยนจากแสงสีขาวเนี่ยไปเป็นแสงสีแดงนะฮะเหมือนแบบเอาอยู่ดีพื้นกลายเป็นสีแดงในทันทีโลกที่มองเห็นเนี่ยก็จะมีขอบสีแดงห้อมล้อมอยู่รอบนะครับ อันนี้คือหลักการว่าเอ๊ะทำไมเราถึงเห็นแสงสีแดงในตอนที่เกิดจันทรุปราคาเต็มดวงครับเข้า,ขาใจว่าโดยปกติแล้วดวงจันทร์ก็จะรับแสงจากดวงอาทิตย์โดยตรงเลยโดยที่ไม่ได้แบบผ่านโลกแต่แต่ว่ารอบนี้เหมือนกับว่าโดนโลกขึ้นมา,ปาเป็นฟิลเตอร์หนึ่งที่มีแบบชั้นบรรยากาศมากมายแล้วพอแสงมันเข้ามาเพิ่มมันก็ผ่านจริงๆๆๆงครับแล้วก็จะเหลือแค่ คลื่นที่มันยาวที่ยาวแล้วก็ยืดไปหักเหตกกระทบบนพื้นผิวดวงจันทร์เลยทาให้เห็นเป็นสีแดงได้ในช่วงคืนมนที่เจ็ดที่ผ่านมาครับแล้วทําไมดวงจันทร์มันถึงไม่หายไปเลยคะทําไมมันถึงเป็นสีแดงออันนี้ดีเลยฮะเพราะว่าความน่าจะเป็นเนี่ยในความเข้าใจของเราถ้าดวงจันทร์โดนโลกบงังมันก็ควรจะหายไปควรจะม,มืดไปเลยแต่เพราะว่าอันดับแรกก็คือโลกเนี่ยขนาดใหญ่กว่าดวงจันทร์มากๆนะฮะดังนั้นแสงที่ส่องมาเนี่ย แน่นอนมันบังดวงจันทร์มิดอยู่แล้วแต่โลกก็มีชั้นบรรยากาศซึ่งชั้นบรรยากาศเนี่ยมันทั้งกระจ,จริงทั้งหักเหแสงให้ไปตกกระทบสมมตุติถ้าโลกไม่มีชั้นบรรยากาศดวงจันทร์ก็จะอยู่ในเงามืดมันก็จะโดนโดนบังมิดเลยมันจะเหมือนกับตอนเกิดสุรุปราคาครับสุรุปราคาเนี่ยจะเกิดในพื้นที่เล็กๆมากๆที่อยู่ในเงามืดของดวงจันทร์ถ้าเรามองในช่วงที่เกิดเต็มดวงเนี่ยจะเห็นว่าดวงจันทร์มืดหายไปเลยนะครับจะเห็นแค่แบบตัว บรรยากาศชั้นรอบนอกของดวงอาทิตย์ที่แบบเป็นบรรยากาศที่ดูแบบสวยงามมากๆอันนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ถ้าโลกไม่มีบรรยากาศดวงจันทร์จะมืดไปเลยแต่พอมันมีมันก็จะไปคอยหักเหแสงจากด,ดวงอาทิตย์ให้ไปตกบนนั้นได้นะครับแล้วถ้ามันมีช่วงเวลาที่เกิดสุริยุปราคาล่ะคะมันมันเป็นยังไงบ้างการเรียงตัวของดวงจันทร์อาทิตย์กับโลกจะยังเป็นเหมือนเดิมไหมเป็นการเรียงตัวเหมือนกันแต่เปลี่ยนจากโลกไปบังแสงดวงอาทิตย์ก็จะเปลี่ยนมาเป็นดวงจันทร์เนี่ย เป็นดวงที่บังแสงดวงทิดแทน uh huh. แต่เพราะว่าดวงจันทรขนาดเล็กกว่าพื้นที่ที่จะเกิดเต็มดวงเนี่ยก็จะมีน้อยนอกจากขนาดเล็กแล้วเนี่ยฮะดวงจันท์เอียงทำมุมกับโลก5้าองศาย้อนกลับไปที่บอกว่าดวงจันทรโคจรรอบโลกเกือบทุกเดือนเนี่ยเราควรเห็นฟิลด์ราคากับจันทรุปราคาทุกเดือน uh huh. ใช่ไหมฮะแต่เนี่ยจันทรุปราคาต้องรอมีนาคม2 0 2 6ัสิิลด์ราคาเต็ม,ม 26, าาตดวงที่ไทยต้องรอปี2 0 7 0 เพราะแบบบางทีดวงจันทร์อยู่ฟูงขึ้นไปอยู่ต่ำเกินไปบางทีเงาไปตกบนทะเลคนบนโลกก็มองไม่เห็นก็จะมีความไม่พอดีอย่างนี้เกิดขึ้นอยู่บ้างอ่ะอย่างตอนเกิดฟื้ราคาคือดวงจันทร์มืดไปเลยดับไปเลยแต่ตอนจันทึบราคาเนี่ยดวงจันทร์ควรจะดับแต่เจอแสงจากโลกไปหักเห จะไม่เป็นสีแดงเป็นปรากฏการณ์ที่อธิบายได้นะฮะไม่ได้ว่าจะเกิดลางร้ายและสามารถทํานายร่วงหน้าคํานวณล่วงหน้าเนี่ยได้หลักร้อยหลักพันปีแล้วนะฮะจากในปัจจุบันซึ่งจริงๆแล้วการเกิดจันทรุปราคาแบบนี้ที่เป็นสีเลือดเนี่ยมันค่อนข้างบ่อยไหมครับถ้าเทียบกับจันทรุปราคาปกติถ้าเทียบกับจันทรุปราคาปกติก็จะมีแบบจันทรุปราคาเงามัวมหรือบางส่วนเนี่ยครับพวกนี้เกิดขึ้นได้บ่อยกว่าเพราะว่าไม่ต้องรอให้ดวงจันทร์อยู่ในเงามืดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเทียบกับฝึกทุปราคาที่ดวงจันทร์มาบังโลกเนี่ยจันทรุปราคาเกิดได้บ่อยกว่าโดยความที่เงาของโลกมีขนาดใหญ่กว่าเงาของดวงจันทร์มันก็จะมีโอกาสที่ดวงจันทร์ถูกบังได้มากกว่าที่ ดวงจันทร์จะมาบังโลกนะฮะถ้าเทียบกันก็จะรู้สึกว่ามีข่าวเกิดจันทรุปราคาบ่อยจังทําไมไม่มีฝุุปราคาเกิดขึ้นบ้างอันนี้ยานี่คือคําตอบว่าเงาของโลกที่กระทากับดวงจันทร์ใหญ่กว่าเงาของดวงจันทร์ที่กระทากับโลกครับอืแต่ว่ามันก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะซึ่งไม่ใช่ช่วงของจันทรุปราคาด้วยนะแต่ว่าเราสามารถที่จะมองเห็นดวงจันทร์เป็นเหมือนแบบสีแดงอาจจะไม่ใช่แดงอิดซึ่งตรงนั้นน่ะเหมือนนิวเคยอ่านดูก็คือเขาเขาวิเคราะห์กันว่า ที่เราเห็นว่าดวงจันทร์มันเป็นสีแดงอ่ะมันเกิดจากฝุ่น PM สองจุดห้า <2. 5. S 2> ถ้าย้อนไปช่วงฤด,ดูฝุ่นเนี่ยช่วงคำ่คำคถ้าเห็นดวงจันทร์บางทีอาจจะเห็นออกสีออกแดงๆหน่อยนะคะจริงๆเรื่องของฝุ่นในการกระเจิงแสงออกไปจนเหลือแค่แสงที่มีความยาวคลื่นเป็นสีแดงเนี่ยเกิดขึ้นได้นะฮะสามารถเกิดขึ้นได้จริง ถ้าเราย้อนไปดูอาจจะมีภาพถ่ายกันอยู่ก็น่าจะเห็นว่าแบบดวงจันทร์มีสีออกึงแดงอย่างนี้ได้เลยนะฮะคือเรื่องของอนุภาคของฝุ่นมีผลทําให้ดวงจันทร์เปลี่ยนสีจากเป็นโลกได้เหมือนกันอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริงแล้วยิ่งในปัจจุบันที่เรามีการปล่อยมลภาวะอะไรอย่างนี้ก็อาจจะเห็นดวงจันทร์สีเลือดได้บ่อยขึ้นโดยไม่ต้องรอช่วงปรากฏการณ์<ต>ซึ่งอ,อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการที่มันไปบังเลยแต่มันคือแสงที่สะท้อมนมาถึงเรา ครับติดชั้นบรรยากาศที่เป็นฝุน <ไป S 2> ่นเยอะมากเกระเจิงในบรรยากาศอของโลกครับก่าจะฝ่าลงมาได้ก็กระเจิงสีอื่นออกไปหมดเหลือแค่เป็นสีออกแดงส้มไปแล้วครับโอเคอนนก็อันนี้เป็น,น,น,ปนดวงจันทร์สีแดงค่ะที่มีทั้งเรื่องความเชื่อในสมัยก่อนแล้วก็อธิบายได้ในเชิงวิทยาศาสตร์นะครับแล้วพัตเตอร์พัตเตอร์มีเตรียมดวงจันทร์สีอะไรมาคะ อ๋อไม่ได้เตรี้ยมเราเล่นเราเล่นไม่ได้เตียมเราเล่นเราเล่นก็ต่อจากดวงจันทร์สีแดงเมื่อกี้ครับของผมก็จะเป็นในเรื่องของดวงจันทร์สีเหลืองดวงจันทร์สีเหลืองเนี่ยถ้าเราคุ้นตากันเลยมันก็จะเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงอย่างเช่นแบบวันพระหรือว่าวันลอยกระทงอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเราเราเราจจเห็นพระจันทร์ดวงใหญ่มาแล้วก็มีสีเหลืองนะซึ่งถ้าในตามความเชื่อของบ้านเราอะครับมันก็คือคืนพระจันทร์เต็มดวงสีเหลืองมันเป็นสัญลักษณ์ของโชคลาภ ความมั่งคั่งเรื่องของโชคดีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าในตำนานของฝั่งจีนแล้วกันเขาก็จะมีเรื่องขึ้นมาที่จริงๆแล้วเป็นจุดเริ่มต้นของการไหวประจันทร์ที่เราแบบจะได้กินกันตามช่วงๆนี้เราเราน่าจะเห็นกันนะว่ามันจะเริ่มมีแบบขนมฟน้ไหวประจันทร์เยอะที่ออฟฟิศเราก็ไม่มีางอ่นให้กินเลยเป็นขนมไหวประจันทร์ตอนนี้ขอบคุณมากนะครับโอเคในพาร์ทของฝั่งจีนนะครับเมื่อก่อนนะมันเคยมีความเชื่อที่ว่าโลกของเราอะมีดวงอาทิตย์อยู่ สิบดวงเหมือนในเรื่องทีวีบริมภพที่มันมีสามดวงนะเราทําให้โลกอะเกิดภัยพิบัติมากมายเกิดแผ่นดินร้อนน้าเกิดแห้งมันแบบว่าไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ครับแล้วก็ต่อมามันเพิ่มจะมีวีรบุรุษคนหนึ่งนามว่าโฮอีโฮอีอ่ะถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยนะครับเป็นผู้ที่มีฝีมือในการยิงธนูซึ่งเขาอะก็เป็นคนที่ยิงดวงอาทิตย์ทั้งหมดเดวงทิ้งไปเหลือเพียงดวงเดียว ก็คือดวงในปัจจ mm ุบ hmm. ันของเรานี้ที so, moves, ่ทําให้โลกอยู่ได้แล้วก็ทําให้โลกกลับมาสู่สภาวะปกติทําให้ประชาชนทุกคนบนโลกก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้เขาก็จึงได้รับการยกย่องให้เป็นวิรบุรุษกลายเป็นกษัตริย์ในช่วงเวลานั้นครับพอหลังจากที่เขาได้แต่งตั้งเป็นกษัตริย์นะครับมันก็พอเราได้อำนาจมันขึ้นมาเขาก็กลายเป็นคนที่แบบบ้าอำนาจมีความลุ่มหลงในสิ่งต่างๆและกันแล้วก็ทําให้รัษฎรเขารู้สึก ไม่พอใจก็มีการแบบกดแค้นเริ่มเกิดการขับไล่ออกมาไม่ได้ชื่นชอบเหมือนแต่ก่อนครับเมื่อเขารู้ตัวก็ได้เดินทางไปหลบทีุ่บเขาคุนหลุนเพื่อขอยาอายุวัฒนะจากเจ้าแม่หวังหมู่มากินแต่ว่าฉังเอ๋อฉังเอ๋ออันนี้ถ้าเกิดทุกคนคุ้นกันอันนี้จะเกินไว้ก่อนฉังเอ๋อที่เป็นภรรยาของเขาอะก็กลัวว่าเออถ้าเกิดถ้าเกิดว่าสามีของเขาอะไปกินยาอายุวัฒนะ ที่ทาให้มีอายุยืนยาวเนี่ยอาจจะนําพาความเดือดร้อนมาสู่ประชาชนได้ก็คือเรื่องอํานาจของเขาก็จะไม่จบสิ้นไปสักทีอะไรอย่างนี้ครับนางก็เลยตัดสินใจเอาอยาายุวัฒนาตัวเนี้ยมากินเองแล้วพอเพิ <laughs> ่งเออ <laughs> ก็เลยมากินเองเพื่อในของเขาแล้วกัน <laughs> เขาเชื่อว่าเป็นการช่วยให้ประชาชนอะ่ะจะได้หลุดพ้นจากอํานาจของโฮวี <laughs> เออก็เลยเอาอยาตัวเนี้ไปกินเองแล้วพอหลังจากที่นางได้กินขึ้นไปกลายเป็นว่าร่างกายเบาวิวลอย ก็เลยตัวลอยขึ้นไปแล้วก็ได้ขึ้นไปอยู่บนดวงจันทร์ก็เกิดเป็นปรากฏการณ์ภาพของเทพธิดาที่เชื่อกันว่าคือชางเอ๋อเพราะว่าจริงๆแล้วด้วยตาของคนะมันก็มองไม่เห็นแล้วพอทีนี้พอเกิดเป็นคืนที่พระจันทร์เต็มดวงหรือมีแสงสว่างมากเขาก็จะเชื่อว่าเป็นเงาของชางเอ๋อที่อยู่ข้างบนดวงจันทร์นั้นการที่เกิดเทศกาลไหว้พระจันทร์มันก็คือการที่สักการะหรือว่าเคารพยกย่องสิ่งที่ชางเอ๋อได้ทำเอาไว้ในสมัยก่อนอย่างนี้ครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นตำนานเล่าว่าละกันเราก็มีแหล่งอ้างอิงที่ที่หลากหลายไม่แน่ใจว่าผิดถูกสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะแล้วก็พอพอฟังอะ่ะมันเป็นขั้วตรงข้ามกันเลยนะแบบกับสีแดงมันคือรังร้ายอะ่ะแต่นี้มันคือเรื่องโชคลาภเรื่องสิริมงคลที่ดีแล้วก็ตำนานฉางเอ,อ๋ออย่างที่พัตเตอร์เล่าให้ฟังก็เลยอยากชวนก่อนมาทําความเข้าใจกันค่ะว่า ดวงจันรจริงๆแล้วเป็นสีเหลืองหรือเปล่านะเพราะจริงๆสีเหลืองดูจะเป็นสีที่เราเห็นบ่อยที่สุดครับจริงๆสีเหลืองที่เราเห็นบ่อยเนี่ยเป็นเพราะว่าช่วงเวลาที่เราจะเห็นสีออกึเหลืองอ่เนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงหัวค่ำหรือในช่วงเช้ามืดก็จะเป็นเวลาที่แบบอา้าวเวลาเรากำลังเดินทางอยู่หรือเวลาที่คนหลายคนออกไปสังเกตกันซึ่งทีนี้เนี่ย ถามว่าทําไมถึงเห็นเป็นสีออกเหลืองๆหงนวลในช่วงหัวข้าหรือช่วงเช้ามืดนะฮะต้องย้อนไปถึงเรื่องชั้นบรรยากาศอีกเหมือนเดิม,มเพราะว่าในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยครับแสงจากดวงจันทร์ที่สะท้อนจากแสงดวงอาทิตย์เนี่ยจะต้องผ่านชั้นบรรยากาศโลกที่หนานแน่นกว่าเมื่อเทียบกับอยู่บนกลางกลางหัวเรากลางท้องฟ้าทําให้แสงถูกกระเจิงไปอแน,น่นอนครับว่าแสงสีฟ้าแสงสีม่วงเนี่ยถูกกระเจิงพอเราหักแสงพวกนี้ออกไปก็จะเห็นว่าดวงจันทร์สีออกเหลืองนวล เลยเป็นหนึ่งในสีที่เห็นได้ค่อนข้างบ่อยที่สุดละกันหลักการของมันคล้ายๆกับการที่เราเห็นดวงอาทิตย์ตอนเช้ากับตอนเย็นนะครับที่มันกลายเป็นสีเหลืองหรือสีแดงอย่างงี้มหลักการคล้ายๆกันครับเพราะว่าแสงต้องฝ่องผ่านบรรยากาศที่หนาแน่นมากกว่าช่วงอยู่กลางท้องฟ้าดังนั้นมันจะต้องเดินทางมันยาวกว่าจะเกิดการทักเขเกิดการสะท้อนที่มากกว่าหลักการคล้ายๆกันเลยเรียกว่าเป็นโชว์จากตัวของบรรยากาศของโลกนี่แหละคะ ที่คอยกาหนดว่าจะเห็นเป็นสีอะไรอย่างนี้นะครับทีนี้อยากเสริมนิดนึงจากที่พี่ปัตเตอร์เล่าว่ามีทั้งเทพชังเอ,อ๋อมีทั้งเทพยิูที่เป็นกระ่ายยกบนดงจันนะครับ mm hmm. เป็นชื่อที่จีนเนี่ยเอาไปตั้งชื่อยานอวกาศในการไปลงดวงจันทร์ด้วยถ้าจำไม่ได้มีตั้งแต่ชังเอ๋อหนึ่งถึงปัจจุบันเนี่ยชังเอ๋อหกแล้วก็อนาคตชังเอ๋อเจ็ดก็จะมีการทดลองของไทยไปดวงจันทร์กับยานของจีนด้วยรวมถึงก็มีรถนะฮะรถชื่อยิชูชื่อกระ่ายยกนี่แหละฮะ ก็เอามาจากตำนานว่าแบบเป็นกระต่ายที่คอยตํายาอยู่ให้กับเทพฉังเอ๋อบนดวงจันทร์คือของจีนเนี่ยอิงกับดวงจันทร์สีเหลืองนวลของโซเวียตจริงๆก็จะมีกับเรดมูนก่อนหน้านี้ด้วยดวงจันทร์สีเลือดเป็นคําที่แบบเหมือนใช้เรียกกันว่าแบบเฮ้ยถ้าโซเวียตไปลงได้เนี่ยดวงจันทร์ป็นสีแดงแบบเป็นคําเปรียบเปียบกันนะฮะว่ามันคือเรดมูนก็จะมีความเอามาเปรียบเทียบอย่างนี้กันนิดนึงนะฮะ ซึ่งสองอันนี้เนี่ยพี่นิวพี่ปัตเตอร์พูดถ,ถึงเรื่องดวงจันทร์สีแดงสีเหลืองไปแล้วจริงๆมีอีกสีหนึ่งที่อยากจะแชร์กันนะฮะชื่อว่าบลูมูนน่าจะเคยได้ยินกันฮะว่าแบบวัน b l บ e ู Moon ดวงจันทร์สีน้ำเงินแบบย้อนกลับไปเจ็ดปีที่แล้วครับมีปรากฏการณ์ชื่อว่าซูเปอร์บรูบ d m มูนอันนี้จะต้องเป็นโมดท,ที่มันดูเศร้าๆรับจริงๆไม่เศร้าครับเป็นเชิงที่แฮปปี้ด้วยดูดูเป็นเชิงแบบอะไรที่เกิดขึ้นได้ยากมากๆดูเป็นคืนพิเศษใช่ครับแบบ โอ้ว oh. ันอินทร์บรูมูนเหตุการณ์เกิดข uh, <si claro> <huh ึ้นยากแบบแมนยูชนะอย่างเนี้ยฮะวันสินทร์บรูมูนมันยากเรียมันน่าจะไม่เกิดน่าจะเกิดยากคือจริงๆมันมันเป็นคําที่เอาไว้เปรียบเปรยค่ะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยากมากเพราะบรูมูนใช้เรียกดวงจันทร์เต็มดวงครั้งที่สองของเดือนอย่างที่บอกกันว่าดวงจันทร์เต็มดวงเกิดขึ้นโดยปกติแค่เดือนละครั้งการที่จะมีจันทร์เต็มดวงต้นเดือนและปลายเดือนเนี่ยครั้งที่สองจะเรียกว่าเป็นบรูมูนแล้วในความเป็นจริงดวงจันทร์มันสีดำเงินได้ไหม อย่างที่เกิ่นไปฮะว่าสีน้ำเงินเป็นสีที่หาได้ยากไม่ไม่ค่อยมีอยู่ในธรรมชาติด้วยแต่เคยมีเหตุการณ์ที่ดวงจันทร์ถูกมองเห็นเป็นสีน้ำเงินได้คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนที่มีการประทุของภูเขาไฟฮะภูเขาไฟคราคาโตเนี่ยที่อินโดนีเซียตอนที่ปะทุในปี1883เนี่ยครับฝุ่นอนุภาคขนาดใหญ่คือถ้าฝุ่นขนาดเล็กมันจะกระเจิงแส่งสีฟ้าออกไป แต่ถ้าฝุ่นที่มีเม็ดขนาดใหญ่อะมันจะกระเจิงแสงสีแดงออกไปครับ oh. พอกระเจิงแสงสีแดงออกมันก็จะเหลือแค่ไอ้คลื่นที่ความยาวคลื่นสั้นกลายเป็นไนม่ดวงจันทร์เห็นเป็นสีน้ําเงินได้ในช่วงขอื mm. ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแต่ไม่ได้แปลว่าสีตามธรรมชาติจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็เกิดขึ้นได้ยากมากก็สมกับชื่อที่มันเป็นบลูมูลขึ้นมาเลยนะครับ ซึ่งการเห็นของมันนะครับมันจะเห็นในวงกว้างขนาดนั้นไหมนะถ้าเกิดว่าก่อนบอกว่าเออมันเกิดขึ้นหลังจากที่มีพระรุภะทุกขไฟออขึ้นพารุภะทข์ขไฟตรงนี้นะที่อินโดนีเซียนะแล้วก็จะเป็นแค่นีนขอบเขตที่เท่าฐานไปปกคลุมเท่านั้นไม่ได้เห็นแบบทั่วโลกไม่ได้เห็นเป็นพื้นที่กว้างเหมือนกับดวงจันทร์สีแดงหรือเห็นได้ทั่วโลกแบบตอนดวงจันทร์เป็นสีเหลืองครับแล้วมันสามารถมีเหตุการณ์อื่นไหมครับที่จะทําให้อสมมติว่าเราเราในที่ที่อยู่ในประเทศไทยครับมันจะมีโอกาสที่จะได้เห็นไหมถ้าเป็นสีนน้ําเงิ ก็อาจจะต้องเรื่องของมลภาวะที่รุนแรงเลย อันนี้จะเป็นเหตุหตการณ์หลักที่เราอาจจะได้เห็นดวงจันทร์สีน้ําเงินซึ่งอาจจะไม่ใช่สัญญาณที่ดีเท่าไหร่นะ<ม>ในการมองเห็นด้วยตาเปล่าหรือก็จะเป็นการแต่งสีตามฟิลเตอร์เวลาถ่ายภาพแล้วไปแต่งสีให้เหมาะสมอย่างนั้นนะฮะแต่งภาพออละกันนะ,จะ,จ,ะจะดีกว่านะฮะเพราะถ้าเห็นสีน้ําเงินด้วยตาตัวเองอาจจะไม่ใช่สัญญาณที่ดีแล้วนะตอนนั้นนะครับซึ่งทีนี้เนี่ยที่พี่นิวพี่แพตเตอร์เราก็ผมยกตัวอย่างมาว่ามีสีต่างๆเนี่ยแล้วยิ่งจริงดวงจันทร์สีอะไรนะครับถ้า เอาลักษณะปกติที่เราเห็นกลางท้องฟ้าแน่นอนว่าดวงจันทร์เป็นสีขาวนวลเพราะท้ายที่สุดดวงจันทร์เนี่ยสะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์นะฮะดังนั้นแสงที่สะท้อนมาตกกระทบถึงโลกมันก็จะขาวขาวนวลพอเป็นแสงจากดวงที่ปกติเลยแต่ว่าถ้าไปอยู่บนอวกาศเนี่ยครับดวงจันทร์จริงๆไม่ได้ขาวขนาดนั้นดวงจันทร์สีออกเทาๆด้วยคือนักดาราศาสตร์จะมีค่าที่เรียกว่าค่าอลบิโดนะฮะเป็นค่าที่ใช้ในการวัดว่ามันวัตถุ นั้นเนี่ยสะท้อนแสงได้ดีเท่าไร่พบว่าดวงจันทร์เนี่ยสะท้อนแสงได้แค่สิเท่านั้นคือสีจะดูเทาๆทะมึนทะมึนเนอนพื้นถนนนะคะสีจะออกประมาณนั้นเลยเพราะว่ามันเต็ไมไปด้วยฝุ่นเต็ไมไปด้วยหลุมอุกกาบาตต่างๆบนพื้นผิวแล้วการที่เราเห็นดวงจันทร์เป็นสีขาวเนี่ยหรือแบบจากภาพถ่ายจากบนสทานโอวกาศเป็นเพราะว่าอวกาศโดยรอบมันมืด พอมันมืดมันไม่มีอะไรมาเปรียบเทียบอะครับมันดูสว่างดูโดดเด่นที่สุดมันก็เลยดูเป็นสีขาวเหมือนแบบอา่าผมยกกระดาษขึ้นมาเป็นสีขาวเนี้ยแล้วถ้าเราไปเทียบกับแบบอ่พื้นที่กัแบลบักษณะของไฟที่แตกต่างกันสีขาวที่เราเห็นก็ไม่เหมือนกันดวงจันทร์ก็เช่นกันฮะแบบเราเห็นจากบนโลกบนพื้นโลกดูขาวมากแต่ถ้าไปยืนอยู่บนพื้นผิวจริงๆสีจะออกเทาๆออกทะมึนทะมึนจะเทาเข้มมากเข้มน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่แตกต่างกันแบบพื้นที่ที่ เป็นแอ่งพื้นที่ที่เป็นหลุมอุกกาบาตเนี่ยความเข้มของสีจะไม่เหมือนกันด้วยนะคะแต่ว่าเราก็เห็นแสงของมันเป็นสีขาวเหมือนกับว่าวันที่พระจันทร์เต็มดวงช่วงออกค่้าเราเห็นเป็นสีเหลืองจริงแล้วพอวันแล้วพอช่วงเวลาเริ่มดึกขึ้นที่มันขึ้นไปสูงเขากลายกลายเป็นสีขาวครับแล้วในแสงที่เขาสะท้อนมาวันนั้นอ่ะมันแรงพอที่จะสามารถส่องให้พื้นผิวมันเป็นสีขาวจนเรามองเห็นหลายอย่างได้เลยใช่ครับเพราะว่าอันดับแรก ถึงแม้ว่าค่าการสะท้อนแสงมันจะน,อนะะ้อยอะค่ะแต่มันคือแหล่งแหล่งให้แสงที่สว่างที่สุดบนท้องฟ้ายามค่ำคืนคือถ้าเทียบเลยว่าวัตถุที่สว่างที่สุดเนี่ยดวงอาทิตย์แล้วต่อที่ดวงจันทร์นะฮะด้วยความที่มันอยู่ใกล้เลยถือว่าได้เปรียบมากๆลองนึกภาพดูว่านิคืนจันจันเต็มดวงเนี่ยถ้าไปในที่ที่มืดมากๆแบบไม่มีไฟส่องทางไม่มีอะไรเลยอะเราสามารถมองเห็นได้เพราะว่ามีแสงจันทร์ในการนำทางด้วยความที่มันใกล้ด้วยด้วยความที่มันส่องสว่างแบบ ทั้งดวงมาเลยอะฮะบนพื้นผิวของดวงจันทร์ที่ดูขาวนวลเนี่ยในคืนจันทร์เต็มดวงในคืนที่เป็นเชียงวันบนนั้นนะฮะอุณหภูมิก็หลักร้อยองศาเซลเซียสเหมือนกันคือมันร้อนแรงมากนะฮะเลยทําให้เห็นได้สว่างอย่างนั้นก็จริงๆนอกจากที่ดวงจันทร์จะสะท้อนกลับมาเนี่ยบางครั้งแสงจากโลกก็สะท้อนไปถึงดวงจันทร์ได้จะจะเห็นว่ามีบางครั้งนะฮะถ้าดูภาพถ่ายว่ามีปรากฏการณ์ที่แบบ ดวงจันทร์เป็นฟี้ยว่ะแต่เราก็เห็นอีกมุมนึงได้เหมือนกันเรียกว่าเป็นเอิร์ธชัยนะฮะอ๋อหมายความว่าเวลาที่เราเห็นว่าดวงจันทร์มันเป็นเสี้ยวหนึ่งที่เป็นสีขาวหรือสีเหลืองอ่ะจริงจริงมันจะมีก้อนหลังๆข้างหลังของดวงจันทร์ที่เป็นสีดำๆมาจากการสะท้อนบนโลกเนี่ยครับไปตกบนดวงจันทร์เพราะโลกเราเนี่ยสะท้อนแสงดีมากๆนะฮะเรียกว่าเป็นเอิร์ธชัยก็ทําให้เราเห็นมุมที่มืดอยู่ได้ เป็นการส่องกลับไปยังดวงจันทร์ได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับนันหมายความว่าเวลาที่เราเห็นว่าดวงจันทร์เป็นเสี้ยวเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่เสี้ยวคือมันเป็นเสี้ยวเพราะว่ามันเป็นแสงที่สะท้อนจากดวงที่ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าดวงจันทร์หมุนรอบตัวเองเหมือนกันดังนั้นในทุกช่วงเวลาจะมีดวงจันทร์แค่ครึ่งเดียวที่อยู่ในแสงสว่างถ้าเราเห็นแค่เสี้ยวแปลว่ามันมีอีกส่วนหนึ่งในด้านที่เราไม่เห็นเนี่ยก็สว่างอยู่แค่เรามองไม่เห็นจากบนโลกไม่ได้แปลว่ามันไม่มีอยู่เือนตอนหนุ่มดำเลยนะครับ จริงๆก็ประมาณนี้นะก็ถ้าจากที่ฟังทั้งพระจันทร์สีแดงพระจันทร์สีเหลืองแล้วก็พระจันทร์สีฟ้าแต่ว่าจริงๆแล้วทุกคนก็น่าจะเข้าใจนแล้ว,ว่าจริงๆแล้วพระจันทร์เป็นสีขาวนะแล้วก็ถ้าเราส่องไปอ่ะเราจะเห็นเทพชังเอ,อ๋อหรือว่ากระต่ายที่กําลังตามโมจิอยู่อันนี้ก็จริงๆก็เป็นมาจากความเชื่อด้วยจากหลายๆที่ว่าตั้งแต่อดีตคือคือดุงจันทร์อะเรียกว่าเป็นสถานที่สํารวจ แห่งแรกของมนุษยชาติแล้วครับในการเปอวกาศมันก็ยังเป็นจุดที่เราเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมเชื่อมโยงกับความเชื่อแต่ในอดีตทุกวันนี้แบบดูในบทเพลงบทกรอนต่างๆก็เชื่อมโยงกับดวงจันทร์นะครับรวมถึงก็เป็นแหล่งสําคัญที่เราจะกลับไปสารวจด้วยว่าจริงๆบทของลปฟรียะก็อาจจะถูกซ่อนอยู่บนดวงจันทร์การกําเนิดของโลกเกิดขึ้นมาอย่างไรอาจจะได้คําตอบจากบนดวงจันทร์คือเรียกว่าเป็นดาวบริวารที่มนุษย์หลายคน มีจุดเชื่อมโยงมีจุดที่เรารู้สึกว่าเราเกี่ยวข้องกับดาวดวงนี้มากๆแล้วอีกเรื่องที่น่าตื่นเต้นก็คือปีหน้าสองพันยี่สิบหกเดี๋ยวเราจะมีการส่งมนุษย์กลับไปสำรวจอีกครั้งในรอบมากกว่าห้าสิบปีนะฮะก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังกันว่าภารกิจนี้เนี่ยมันมันว้าวอย่างไรกันนะครับซึ่งล่าสุดก่อนก็มีไปหนีไปมาห <laughs> นีไปงานนี้มามีมีเรื่องโมว้าวเยอะมากเนี่ยเดี๋ยวถ้าเราวันเนี้ยมันจะโอเวอร์ไทม์กันเกินไปเดี๋ยวเ,เราเก็บ เก็บกันไว้ก่อนเส้นนี้ก็ไปเอาไปจากที่นวดนะะตัวจรวดที่จะใช้ส่งไปเลยนะฮะตัวนี้เลยอันนี้ไม่ได้เล่านะคะอันนี้อวดนะคะอันนี้ขิงฮะอันนี้ขิงโอเคก็เดี๋ยวในอีพีหน้าค่ะเรามาต่อกันว่าภารกิจที่ก่อนไปมันคืออะไรเนาะเดี๋ยวคุยกันในอีพีถัดไปค่ะได้ครับและนี่ก็เป็นรายการอวกาศข้ามมึงคถับผมก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด s u b s c r i b e ให้กับพวกเราด้วยครับก็สามารถติดตามรับชมพวกเราได้ในช่อง YouTube ของ The Standard p o d c a s t ทุกวันพุธ6โมงเย็นแล้วก็ทุกพอดแคสต์ไปเยอะด สำหรับวันนี้ผมปัตเตอร์นิวแล้วก็ก่อนขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย The Standard Podcast Eye Opening for Your Ears